สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ พบกับช่องข้าวมันไก่หน้ามออีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราอยู่กันบนเถียงนาน้อยนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นไร่ปอเทืองกับไร่อ้อยค่ะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นไร่อ้อยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัดไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ข้างหลังนี่ยังไม่ตัดค่ะ ก็เป็นป่าอ้อยรกๆอยู่นะคะ แล้วก็ปอเทืองค่ะ ตอนนี้ออกดอกเหลืองอร่ามเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ บรรยากาศบ้านนอกพี่น้อง ป่าอ้อย ไร่ปอเทืองนะคะ ช่วงนี้คนบ้านนอกเพิ่นกะ แถวต่างจังหวัดเนาะจ้ะ อย่าเอิ้นว่าคนบ้านนอกเถาะ แถวต่างจังหวัดเพิ่นกำลังตัดอ้อยกันจ้าพี่น้องเนาะ ผู้ตัดก็ตัด ผู้บ่ทันได้ตัดก็ยังบ่ทันได้ตัดจ้ะ ก็จะเห็นเป็นแบบป่าอ้อยรกๆแบบนี้ล่ะจ้ะ แล้วก็บรรยากาศยามเที่ยงเนาะ แดดแฮงๆพี่น้อง แดดฮ้อนคัก ตอนนี้เฮาก็อยู่เทิงเถียงนาน้อยจ้า มาเฮ็ดหยังอยู่เทิงนี้วะติ มาบอกเคล็ดลับความอร่อยนะคะ เคล็ดลับความอร่อยของข้าวมันไก่ มันมีพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาถามจ้า เพิ่นถามว่า อันข้าวมันไก่หน้าหม้อต้มไก่แบบใด ไก่มันจั่งบ่แข็งกระด้างนะจ๊ะ ก็เลยจะมาบอกสูตรนะคะ มาบอกเคล็ดลับวิธีการต้มไก่ของข้าวมันไก่หน้ามอ ก็คือใช้วิธีนะคะ ตุ๋น อย่าไปต้มไฟแฮงเด้อพี่น้องค่ะ ต้มไฟแฮงไก่มันก็สิหนังแตกเนื้อเละแถบนอก แต่ว่าข้างในมันก็ยังแข็งกระด้างอยู่คือเก่าหั่นล่ะ มันบ่สุกเนาะ ใช้วิธีตุ๋นจ้า ก็คือขั้นตอนแรกนะคะ เอาน้ำใส่ในหม้อให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เปิดไฟแรงเลยค่ะ จากนั้นก็ปรุงเครื่องนะคะ เครื่องปรุงส่วนผสมต่างๆ มีอิหยังแน่กะได้บอกไปแล้วเด้อในคลิปก่อนหน้านี้นะจ๊ะ พี่น้องก็ลองไปเปิดเบิ่งเด้อจ้า เคยบอกไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้วิธีการปรุงน้ำซุปนะจ๊ะ ก็คือเอาน้ำซุปใส่ในหม้อแล้วก็ปรุงเครื่องให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำด้วยไฟแรงนะคะ จนน้ำเดือดนะคะ จากนั้นเราก็พอน้ำเดือดนะคะ เราก็เอาน่องไก่อะที่เราล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาลงในหม้อน้ำซุปนะคะ แล้วก็ต้มด้วยไฟแรงอะ 10 นาทีนะคะ 5 ถึง 10 นาที จากนั้นก็ให้ลดไฟลงนะคะ เป็นไฟอ่อนนะคะ ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆ ใช้เวลาในการตุ๋นประมาณ 35 ถึง 45 นาทีนะคะ แล้วแต่ว่าน่องไก่จะเล็กหรือใหญ่นะคะ ถ้าน่องเล็กก็ใช้เวลาตุ๋นไม่นานนะคะ ประมาณ 35 นาที แต่ถ้าน่องใหญ่หน่อยก็อาจจะใช้เวลาประมาณ 45 ถึง 50 นาทีอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าวิธีเช็คว่าน่องไก่เราสุกหรือยังไม่สุกนะคะ ง่ายๆค่ะ เมื่อครบเวลาที่เราตั้งไว้แล้ว เราก็ลองตักน่องไก่ขึ้นมาสักน่องหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ไม้ปลายแหลมหรือมีดปลายแหลมก็ได้นะคะ จิ้มลงไปตรงระหว่างข้อไก่นะคะ มันจะมีน้ำถ้าไก่ยังไม่สุกนะคะ มันจะเป็นน้ำสีชมพูขึ้นมาค่ะนะคะ แต่ถ้าไก่สุกแล้วมันจะไม่มีน้ำสีชมพูออกมานะคะ เพื่อนๆ นี่คือวิธีการเช็คว่าน่องไก่สุกหรือยังไม่สุกนะคะถ้าเราเช็คดูแล้วมันไม่มีน้ำสีชมพูออกมาแล้วนะคะเราก็แปลว่าไก่สุกแล้วเราก็ตักขึ้นมาได้เลยนะคะ เพื่อนๆตักออกมาจากหม้อได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำมันไก่นะคะ ผสมกับเกลือทาบนหนังไก่เพื่อให้หนังไก่มันไม่แห้งนะคะ แล้วก็เป็นเงาสวยนะคะ เคล็ดลับง่ายๆแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ลองไปใส่วิธีนี้เบิ่งเด้อจ้าไก่จะได้นุ่มเนาะบ่แข็งกระด้างจ้า แล้วก็อีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ที่จะนำมาบอกเพื่อนๆในวันนี้ มีหลายคนนะคะ เคยเจอไหมไปกินข้าวมันไก่แล้วไก่รู้สึกว่าไก่มันจะเหม็นคาวนะคะทำไมไก่ถึงเหม็นคาว เกิดจากการที่ว่าแม่ค้าล้างไม่สะอาดหรือเปล่านะคะ เคล็ดลับของร้านเรานะคะ ว่าทำยังไงไก่ถึงจะไม่เหม็นคาวนะคะ นั่นก็คือเราก็ใช้วิธีล้างด้วยน้ำเกลือจนสะอาดนะคะ แล้วก็มีอีกเคล็ดลับหนึ่งเด้อพี่น้อง ซึ่งบ่มีผู้ใดบอกนะจ๊ะน้ำซาวข้าวมีประโยชน์หลายหลายพี่น้อง น้ำซาวข้าวเฮานี่อย่าไปทิ้งเด้อพี่น้อง สามารถเก็บไปล้างน่องไก่ล้างปลาหรือว่าล้างหมูก็ได้เด้อจ้ะมันสิซอยดับกลิ่นคาวได้ดีที่สุดเลยจ้ะอันนี้บ่มีผู้ใดบอกเด้อแต่ว่าข้าวมันไก่หน้ามอเอามาบอกนะคะ น้ำซาวข้าวมีประโยชน์จ้าซอยดับกลิ่นคาวได้หลายอย่างบ่ว่าสิเป็นกลิ่นคาวปลาคาวไก่คาวหมูคาวเนื้อนะจ๊ะใส่น้ำซาวข้าวดีบ่แพ้กันกับน้ำเกลือจ้า อันนี้ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งเนาะที่สินำเอาพี่มาบอกมาฝากพี่ฝากน้องก็ลองไปใส่วิธีนี้เบิ่งเด้อพี่น้องถ้าถามว่าข้าวมันไก่หน้ามอเปิดจักโมงก็เปิดประมาณ8โมงถึง6โมงแลงเนาะจ้ะบางครั้งก็ถึง1ทุ่มก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่จ้ะก็ถ้าเตรียมร้านก็ใช้เวลาในการเตรียมร้านประมาณ2ชั่วโมงจ้ะถ้าเกิดเฮาเปิดร้าน8โมงนี่ก็คือตื่นมาเตรียมร้านประมาณตี 5นะจ๊ะตี 5กว่าๆแล้วก็พร้อมขายก็8โมงจ้ะแล้วต้มไก่ค้างคืนไว้ได้บ่ต้มตอนกลางคืนขายตอนเช้าบ่ได้เด้อจ้าหรือว่าอาจสิได้บ่ได้ข้าวมันไก่หน้ามอบ่ต้มค้างคืนเพราะว่าข้าวมันไก่เราก็ต้องเฮ็ดไก่สดๆใหม่ๆแม่นบ่จ้าถ้าเราขายตอนเช้าเราก็ต้องตื่นมาต้มไก่ตอนเช้าก็ต้องเบิ่งว่าเราจะเปิดร้านจักโมงคันเปิดร้าน8โมงก็ต้องตื่นประมาณตี 5เนาะจ้าเพื่อที่สิมาต้มไก่หุงข้าวจ้าเฮาสิต้มไว้ค้างคืนบ่ได้เนาะจ้ามันบ่เป็นตากินจ้าส่ำนี้ล่ะง่ายๆบ่มีอิหยังเนาะ แล้วเปิดสอนบ่ ตอนนี้ร้านข้าวมันไก่หน้ามอยังบ่ทันได้เปิดสอนแบบส่วนตัวเนาะจ้า แต่ว่าตอนนี้ถ้าผู้ใดอยากสิเรียนรู้ก็คือไปเปิดเรียนรู้เอาในคลิปเนาะ เพราะว่าก็สอนลงในคลิปไปแล้ว มีทั้งวิธีการหุงข้าว ต้มไก่ ทอดไก่ หรือว่าสิเป็นวิธีการต้มน้ำซุป หุงข้าวมันไก่แบบผัดข้าวหรือว่าบ่ผัดข้าวก็เฮ็ดลงไปในคลิปไปแล้วเนาะจ้า พี่น้องก็ลองไปศึกษาเบิ่งก่อนเด้อ ถ้าผู้ใดอยากจะมาเรียนรู้อยู่ที่ร้านข้าวมันไก่ ตอนนี้ยังบ่ทันได้เปิดรับสอนนะจ้า เพราะว่าข้าวมันไก่เองก็ยังปิดร้านอยู่จ้า บ่ทันได้เปิดร้านเนาะ ให้สถานการณ์อิหยังดีๆก่อน ถ้าเกิดว่าสิเปิดรับสอน หรือว่าแบบให้เรียนรู้แบบฝึกขายไปนำจั่งซี้ เดี๋ยวสิเปิดตอนใด เดี๋ยวข้าวมันไก่หน้ามอสิแจ้งมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้า แต่ว่าตอนนี้ก็ไปเรียนรู้เอาในคลิปเนาะจ้า เรียนรู้เอา ฝึกฝน ลองเฮ็ด ลองผิดลองถูกไปก่อนนะจ้า จะได้บ่ต้องมาเสียเงินเรียนนำเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง เอาไว้มื้อหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่ ถ้ามีเคล็ดลับดีๆ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟัง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆ กับช่องข้าวมันไก่หน้ามอ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า